เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงถนนทางพระนิพพานกันทุกๆคนลูกนะให้นั่งขัดสมาด้วยเอาขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาเบา อนลูกพ่อสบายสบายคลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเลือกตาอย่ากดลูกในตาทำใจให้เบิกบานนะจ๊ะ ครานี้เราก็ทำแจงเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่างแล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นนะ่ะปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมุติให้เป็นที่โลง่ลงๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงกลวงภายในคลา้ายท่อแก้วท่อเพชร ใสใสเป็นปล่องเป็นจ่องเป็นโปร่งเป็นที่โล่งโล่งวง่วางกลวงภายในใคลายท่อแก้วท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็มันึกทบทวนคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ท่านได้สอนเอาไว้เกีย่ยวกับเรื่องทางเดินของใจมีทั้งหมดเจ็ดฐานฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขาวาฐานที่สองอยู่ที่หัวตาหญิงข้างซ้ายชายข้างขวาตรงที่น้ำตาไหลฐานที่สามอยู่ที่กลางกัคีีษะในระดับเดียวกับหัวตาของเราฐานที่สี่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลักฐานที่ห้าอยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกฐานที่หกอยู่ในกลางท้องระดับเดียวกับสะดือของเราโดยสมมุติว่าเรามีเส้นได้อยู่สองเส้นนำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นด้ทั้งสองตัดกันเป็นการก,าร,การบาทจุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มตรงนี้แหละเรียกว่าฐานที่หกเป็นที่สิงสถิตของดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ใสบริสุทธิ์โตจะกระฟองไข่แดงของไก่ทำดวงนี้น่ะสำคัญมากถ้าไม่มีทำดวงนี้เราก็มาเกิดเป็นกายมนุษย์ไม่ได้ทำดวงนี้ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมอง ชีวิตของเราก็รุงเริงถ้าส่อมหมองไม่ผ่องใสชีวิตก็ร่วงโรยถ้าทำดวงนี้ดับชีวิตก็ดับไปด้วยเพราะฉะนั้นทำดวงนี้สำคัญมากเมื่อมีอยู่ในตัวของเราทุกคนก็เป็นเรื่องยืนยันว่า ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติฝึกใจให้หยุดที่นิ่งจะต้องเข้าถึงทำกันอย่างแน่นอนถ้าตั้งใจจริงทาให้มันถูกวิธีนะจ๊ะต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอนที่ไม่ถึงแล้วเป็นไม่มีทีเดียวแหละเพราะว่าทุกคนมีธรรมดวงนี้ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ทรงรักษากายมนุษย์หยาบนี้เอาไวนะ้ฐานที่เจ็ดอยู่เหนือจากสะดือเหนือจากฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือก็คือเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนั่นเองโดยสมมติเอานิีิก,กับนิวกลางมาวางซ้อนกันแล้วก็นำไปท่า ตรงจดตัดของเส้นได้ทั้งสองที่ฐานที่หกนั้นสูงขึ้นมาคือฐานที่เจ็ดฐานที่เจ็ดจึงสูงจากฐานที่หกขึ้นมาแค่สองนิ้วมือเราจะต้องจำหลักวิชานี้เอาไว้แต่ฐานที่สำาร็จที่สุดคือฐานที่เจ็ดเพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ลับตรงนี้ตื่นตรงนี้มาเกิดตรงนี้ตายตรงนี้อสำคัญอย่างนี้นะจ๊ะเมื่อเรารู้ว่าฐานที่เจ็ดนีนะ้เป็นที่ที่เราจะต้องตายจะต้องถอดกายตรงนี้นะต้องศึกษากันให้ดีแล้วทำตรงนี้ให้มันคล่อง พราะหลักวิชามีอยู่ว่าถ้าจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองสุขคติก็เป็นที่ไปไปสวรรค์แต่ถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสทุกขติก็เป็นที่ไป,ไป,รรไ,ป,ไ,ปไปอบายไปนรกนั่นเศ้าหมองหรือผ่องใส จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของชีวิตตอนใกล้จะตายนั้นแหละกรรมมาลมกรรมนิมิตตาลมกตินิมิตตาลมคือภาพสิ่งที่เรากระทำความดีหรือชั่วนั่นแะ รวมทั้งอุปกรณ์ที่เราทำมันจะมาฉายให้เห็นเห็นอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นกับเราแล้วก็จะเห็นทางที่จะไปที่เลวคตินิมิตเพราะฉะนั้นเมื่อเราทุกคนจะต้องตายจะต้องศึกษาเอาไว้ให้ดีต้องตายให้เป็นถ้าตายไม่เป็นและอันตราย อมาตาไปสู่ปราโลกแล้วนะชีวิตในปราโลกนั้นมันยาวนานถ้าสุขมีความสุขก็สุขยาวถ้าไปเจอทุกข์ก็ทุกข์ยาวยาวนานนะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีเป็นพุทธันดอนกันทีเดียวเพราะฉะนั้นจะต้อง ศึกษากันให้ดีว่าทำอย่างไรถึงจะไปดีมันจะต้องตายตรงฐานที่เจ็ดและก็ขึ้นอยู่กับความใสกับหมองเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำความใสให้ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนะี้ให้ได้มัจุราชเนะ่ยไม่ได้พัดผ่อน,น,นให้เราเลยว่า ตอนนี้เรายังไม่พร้อมขอผัดพรก่อนนะั้นยังไม่อยากจะตายให้ลูกโตให้ล้านโตใช้หนี้ใช้สินให้หมดให้ได้ทำบุญกันให้เต็มที่ซะก่อนขอผัดพรกันไปก่อนอย่างนี้เนี่ยมัจจุราชไม่เคยผัดพรชีวิตให้กับใครเลยถึงได้เรียกว่ามัจจุมานจะเอาความตายมาตัดนอนนะ มาขัดมาขวางมาถอดกายกันไปซะก่อนเราพอถอดกลายกันไปแล้วเท่านั้นแหละหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์ที่จะทําความดีไปแล้วพอถึงตอนนั้นชีวิตในปรโลกก็อันตรายเพราะฉะนั้นเมื่อพัดพอไม่ได้แล้วเราก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องไปปรโลกจะไปปรโลก สุขติและสุขติขึ้นอยู่กับหมองกับใสดังนั้นก็ต้องทำให้มันใสเอาไว้ให้ใจนะมันใสใสเอาไว้เรื่อยๆใสที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละเมื่อพัดพรกับมัจจุราชไม่ได้ก็ไม่ควรจะมีข้ออ้างข่อแม้หรือเงื่อนไขในการที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรม จะฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งจะไปพีข้ออ้างขอแม้เงื่อนไขอย่างใดนำะ้ไม่ได้เลยจะคอยให้ร่างกายแข็งแรงปลอดกังวลจากธุรกิจการงานหลูกล้านโตก่อนหมดหนี้หมดสิ้นหรือให้รวยซะก่อนจึงค่อยมาทำอะไรนะ้ำมันผัดผ่อน,น,นไม่ได้เลยนะ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องพร้อมเสมอโดยเตรียมตัวร้่พร้อมฝึกใจนะให้มันไม่หยุดให้มันมันนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ตรงนี้จกกนกระทั่งความใสนะี่มันปรากฏปกติแล้วนะความใสเนะี่ยมันมีอยู่แล้วเป็นแผนผังของชีวิต คือมีดวงธรรมตั้งแต่ดวงธรรมมานุปัสสนาสติปัฏฐานดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัสนะกายในกายกายมโนละเอียดกายทิ่พรมรลุ่มภมกายกรธรรมโคจพูโสดาสกิตาคาอนาคาพระอารหันต์ทุกทุกกายมีอยู่แล้วในตัวทำทุกดวงก็มีอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในตัวนี่ไม่ได้อยู่นอกตัวของมันมีอยู่แล้วล้วนแต่ใสทั้งสิน้นแล้วก็ใสย,ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งละเอียดยิ่งใสใสขึ้นไปเรื่อยๆสว่างสวายขึ้นไปเรื่อยๆนี่มีอยู่แล้วนะจ๊ะพระราชนตรัยคือ พุทธรัตนะธรรมรัตนสังฆรัตนือธมกายน,น,นั่นก็มีอยู่แล้วในตัวแล้วก็สใสมากสว่างมากสวยมากเราจะต้องทำความใสนี้มันปรากฏขึ้นมา้วดใจที่หยุดที่นิ่งความยากมันอยู่ตรงนี้แหละที่จะทำให้ใสให้มันใจมันหยุดมันนิ่ง หยุดแรกเนี่ยมันยากแต่ก็ยากไม่มากถ้าเราตั้งใจจะฝึกให้มันหยุดมันยากพอสู้กันพอที่เราจะใช้ความเพียรของเราในทุกอริยาบททุกกิจกรรมทุกกิจวัตรสามารถจะฝึกฝนกันไปได้ถ้าเรามีความเพียรทำให้มันถูก หลักวิชาคือสบายสบายอย่าไปเคร่งเครียดเอาจริงเอาจังเกินไปแบบวิธีโลกโลกถ้าหากว่าเราทำอารอมณ์ของเราให้ละเอียดอ่อนที่หลวงพ่อใช้คำว่าโรแมนติกคือให้ละเอียดอ่อนนุ่มนวลสบายๆ เดี๋ยวเราก็จะเข้าถึงความใสาภายในได้อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวความใสนั้นเป็นของละเอียดเราก็จะต้องทำใจของละเอียดเท่ากับความใสที่มีอยู่ในตัวเราจะไปใช้วิธีทางโลกไม่ได้มันกลับจะลับปัดกันตรงกันข้ามกัน ตรงกันข้ามกันเลยหยาบกับละเอียดหยาบก็ต้องใช้วิธีหยับหยาบละเอียดก็ต้องใช้วิธีละเอียดละเอียดี่ต้องจับหลักตรงนี้ให้ดีจะมาใช้วิธีฮึดฮัดจริงจังดึงดันกันแบบทางโลกไม่ได้มันต้องละเอียดอ่อนต้องนุ่มนวลต้องฟองเบา สบายแล้วก็ค่อยๆฝึกไปด้วยใจที่เยือกเย็นใจร้อนๆออกมาใช้กับวิธีนี้ไม่ได้เลยต้องใจเย็นๆถึงจะเห็นภาพได้ถึงจะเข้าถึงความใสในตัวได้ต้องใจเย็นๆนะลูกนะ เดีพระคุณหลวงปู่ก็จะให้นึกดวงใสๆหรือองค์พระใสๆให้นึกถึงดวงอาจจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวหรือทะเลแห่งดวงดาวทะเลแสงจันทร์สร้างบรรยากาศให้ใจมันนุ่มโนนหรือทะเลบุญ ี่รวมตัวมาเป็นดวงดวงบุญใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ไว้อยู่ในกลางกายฐานที่เจ็ดนึกตรงนั้นค่อยๆนึกเมื่อนานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยคุ้นเคยมากก็นึกได้ง่าย นึกเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะนึกอย่างนั้นภาพนั้นก็ปรากฏแล้วแต่ว่าชัดเจนแล้วไม่ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งแต่พอมีภาพทางใจเป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนึกไปนึกบ่อยๆใจมันก็คุ้น ดี๋ยวสิ่งที่เรานึกนั่นก็จะเปลี่ยนมาเป็นเห็นว่าใจมันคุ้นเคยหนักเข้ามันจะเห็นนี่มันอัศจรรย์ตรงนี้แหละจากสิ่งไม่มีทำให้มันมีขึ้นมาได้ในขั้นของปริกรรมในมิตรนะจ๊ะในขั้นของปริกรรมในมิตร นึกหนักข้าก็จะเป็นอุกหะนิมิตเหมือนเราจำลองภาพโดนแก้วใสๆหรือองค์พระใสๆมาไว้ในตัวได้ในตรงฐานที่เจ็ดนั้นได้ตั้งนึกบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกอริยาบทที่ให้การบ้านไปนั่นแหละฝึกไปเรื่อยๆสบายๆ เดี๋ยวก็จะมีภาพทางใจเป็นอุกกาห์ในมิตรและพอใจละเอียดมากข้าวก็เป็นปฏิภาคนในมิตรขยายใหญ่ได้เล็กได้มันจะปรากฏเกิดขึ้นขึ้น,นมาในใจทีเดียวแล้วถ้าเราประคองได้ถูกส่วนใจมันนิ่งนุ่มนวลมันก็จะตกศูนย์วูบลงไป ภาพที่เราสร้างขึ้นมาก็จะหายแต่ว่าเข้าถึงภาพที่เป็นจริงสิ่งที่มีอยู่จริงคือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานกลมเหมือนกันแต่อารมณ์ไม่เหมือนกันคือดืองกลมใสๆมาพร้อมกับอารมณ์ที่เป็นสุขสบาย เบิกบานบริสุทธิ์เป็นกุศลธรรมเกลี้ยงกล่าวจากบาปอากุศลและก็เป็นสัมมาทิฏฐิใจจะเป็นหนึ่งพร้อมกับความบริสุทธิ์ความสุขความสบายปรากฏเกิดขึ้น พอทำตรงนี้ได้แล้วสิ่งต่อไปก็ง,ง่ายแล้วล่ะในการที่จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วถัดๆไปจะเป็นดวงศีสมาธิปัญญาวิมุตติมุยานทัศนะหรือกายในกายก็ง,ง่ายละมันยากตอนแรกตรงที่หลวงพ่อว่านั่นแหละ วันนี้อากาศเย็นสบายสบายมากๆทีเดียวเหมาะสมต่อการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งๆเมื่อเราได้เรียนหลักวิชาแล้วแต่ในแง่การปฏิบัติเราต้องทำใจให้มันโรแมนติกไอ้มันละเอียดอ่อนเราจะนึกขยายตัวของเราเนี่ย ไปสุดขอบฟ้ากลมครืนไปกับบรรยากาศอย่างนี้ก่อนก็ได้แล้วก็จะมีแต่ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอยู่ภายในที่ลอยเคว้งควางเหมือนดวงดาวที่ลอยกลางอาวกาศอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะแล้วก็ค่อยๆนึกไปตรึก ไปนึกไปหยุดใจไปเบาๆสบายๆแม่ไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำใจให้มันนิ่งๆน,นิ่งอย่างเดียวเท่านั้นก็ได้นิ่งเฉยๆก็ได้พอถูกส่วนเดียวมันก็ละเอียดลงไปถึงจุดแห่งความสว่างภายใน ใจก็จะสว่างขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในกลางความสว่างจะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้นะจ๊ะนิ่งเฉยๆโดยจะภาวนาสัมมาอรังประกอบด้วยก็ได้นิ่งๆนุ่มๆละมุนล,ละไม สบายสบายอย่างละเอียดอ่อนเบาๆบาให้ใจใสๆหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไปโดยไม่ต้องนึกถึงอะไรก็ได้นะจ๊ะโดยจะนึกเป็นดวงใสองค์พระใสก็ได้ จะนึกถึงภาพมหาปูชนิยาจารย์ก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับบางคนที่ถูกจริตอัตยาสัยนะจะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณยายก็ได้นึกแล้วบางคนก็เห็นเต็มองค์บางคนก็เห็นบางส่วนเห็นแค่ไหนเราก็ดูไปเรื่อยๆ อย่างสบายสบายส่วนคนที่ทำเป็นแล้วในระดับหนึ่งคือดวงใสนี่เห็นชัดแล้วก็อาใจยหยุดลงไปเบาๆกลางดวงใสๆนั่นไปเรื่อยๆถ้าเป็นองค์พระก็หยุดในกลางองค์พระ เดี๋ยวท่านก็นจะขยายกว้างออกไปขยายออกไปเองแล้วก็มีองค์ใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ขยายองค์ใหม่ที่มาเนี่ยจะสุกใสกว่าเดิมสว่างสวยกว่าเดิม,ดมโตใหญ่กว่าเดิม สว่างแล้วก็มองไปตรงกลางไปเรื่อยๆจนกระทั่งการมองตรงกลางเป็นอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติคือพระแตะเบาๆมันก็ขยายกว้างไปเลยกว้างไปรอบทิศเลยแล้วก็ตัวของเราหรือความรู้สึกของเรานะ ก็จะหยุดตรงกลางเองวันตรงกลางของสรรพสิ่งทั้งหลายนะหยุดไปเรื่อยจนกระทั่งเราเนี่ยเปน็นนัหนึ่งอันเดียวกับองค์พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์สว่างก้าไปเรื่อยเนี่ยปล่อยไปนิ่งไปใจก็เข้ากลางไปเอง การเข้ากลางน่ะมันจะเป็นการแหวกนะจ๊ะหรือด,ดันเข้าไปมันต้องหยุดนิ่ง,งๆอย่างเดียวพอละเอียดแล้วมันตึงจะเข้ากลางได้ดวงก็ใสองค์พระก็ใสแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปเป็นไม่อย่างที่มันอยากจะเป็นเป็นอย่างที่เป็นไปนั่นแหละ แล้วก็หยุดนิ่งไปให้ใจสบายสบายหยุดไปเรื่อยๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดเลยยิ่งหยุดยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์ก็ไปเรื่อยๆก็ยิ่งมีความสุขมีความเบิกบานห้ยุดฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างนี้นะลุกนะ เป้นนิ่ง,งสบายสบายไอ้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการก่าตถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งไปเงียบๆนะจ๊ะ